ขอประกาศเจตนารมณ์ ในนามการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคว่า จะประพฤติปฏิบัติตนในสัมมาชีพ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต จะยับยั้งชั่งใจ ไม่กระทำการโกงกินแผ่นดิน หรือใช้ตำแหน่งหน้าที่หากิน
คุณเสริมสกุลคล้ายแก้วผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA กล่าวนำผู้บริหารและพนักงาน PEA ประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตสร้างจิตสำนึกกฟผ.ไม่โกง หลังจากนั้นพลเอกวิโรจน์บัวจรูญประธานกรรมการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานลงนามนโยบายต่อต้านการทุจริตและประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตสร้างจิตสำนึกกฟผ.ไม่โกงพร้อมด้วยคุณสมพรใช้บางอย่างประธานกรรมการกำกับดูแลกิจการที่ดีและความรับผิดชอบต่อสังคมคุณเสริมสกุลคล้ายแก้วผู้ว่าการ PEA และรองผู้ว่าการ PEA จำนวน 16 คนร่วมลงนามในครั้งนี้ ท่านผู้ชมคะและด้านหลังนะคะเป็นศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะซึ่งเปิดตัวศูนย์นี้กันไปแล้วค่ะและประชาชนทั่วไปนะคะถ้าพบเห็นข้อมูลการทุจริตก็สามารถที่จะร้องเรียนผ่านศูนย์นี้หรือว่าผ่าน PEA ที่มีอยู่ทั่วประเทศได้ค่ะประธานคณะกรรมการ PEA และคณะผู้บริหารได้เยี่ยมศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เป็นการดำเนินการที่สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลนะครับเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนที่ผ่านมา ท่านนายกรัฐมนตรีครับจัดให้มีการประกาศเจตนารมณ์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็สนองนโยบายนอกจากนี้ก็แสดงเห็นถึงความโปร่งใสของเราที่เรามุ่งมั่นดำเนินการกิจการต่างๆด้วยความโปร่งใสปราศจากทุจริตคอร์รัปชันนะครับ
นอกจากการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันแล้ววันนี้เนี่ยเห็นว่ามีศูนย์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราใช้ชื่อว่าศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับศูนย์นี้ตั้งขึ้นมาก็เพื่อที่จะเป็นจุดที่รับข้อร้องเรียนรวมทั้งข้อเสนอแนะต่างๆด้วยนะครับในศูนย์นี้ก็มีกระบวนการรองรับเรื่องทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับหลังจากรับแล้วเนี่ย เราจะมีข่าวสารส่งกลับไปยังผู้ร้องเรียนภายใน 5 วันเราจะแจ้งผลการตรวจสอบเบื้องต้นไปก่อนนะครับ
ผมในนามตัวแทนของคณะกรรมการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ขอชื่นชมยินดี ท่านผู้ว่าการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคคนใหม่ก็ถือเป็นผู้นำองค์กรที่มีวิสัยทัศน์แล้วก็มีความมุ่งมั่นแน่วแน่ในการที่จะขจัดปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันให้หมดไปซึ่งเป็นนโยบายของ คณะรักษาความสงบแห่งชาติและรัฐบาลที่ให้ความสำคัญและยกเป็นวาระแห่งชาติก็ชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจว่าการปฏิบัติงานในเรื่องนี้จะบรรลุผลเป็นอย่างดีครับ
นอกจากนี้คณะผู้บริหารได้เยี่ยมศูนย์พรบข้อมูลข่าวสารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่ด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์สวัสดีค่ะ